หูว้า สวัสดีค่ะทุกคน ลูเซเน่โตโมชิมาสุ ทุกคนคะเคยมีความฝันอยากจะเป็น VTuber แต่ว่าไม่มีต้นทุนอยู่หรือเปล่าเอ่ย ถ้าใช่แล้วก็ตามมาทางนี้เลย วันนี้เน่จะพามารู้จักโปรแกรม MASCOZ ไดโย MASCOZ เนี่ยเป็นโปรแกรมที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถสร้างโมเดล VTuber ได้อย่างง่ายดายรวดเร็ว และที่สำคัญฟรี แถมปรับแต่งได้เยอะมาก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 ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เปิดมาปุ๊บโปรแกรมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ กด Create Avatar ได้เลย จึ๊กอย่างนี้ วันนี้เราจะปรับแต่งแบบไหนดีนะ แต่ปกติแล้วถ้าเป็นเน่เนี่ยเน่ก็จะกดสักหนึ่ง template มานะคะ แบบนี้ เดกิตา พอเราแต่งเสร็จทั้งหมดเนี่ยกด done ได้เลยนะคะ เอาล่ะ แล้วเราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงน่ารักไหม เอาล่ะ ในเมื่อเราแต่งตัวเสร็จแล้ว เราก็สามารถไปที่สตูดิโอได้เลย ซึ่งก็คือตรงนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมจึ๊กมา ถามว่า อ้าวเข้ามาเราก็ไม่เห็นขยับเลย ทำไงต่อเนี่ย มาที่คำว่า face tracking ได้เลย โอ้โห สามารถเชื่อมได้ทั้ง iOS Webcam และ Android อย่างแรกเลย เราจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรม Unity Face Capture ผ่านทาง App Store ก่อน เสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา เราต้องมั่นใจและเช็คก่อนว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi ที่เราเชื่อมอยู่เนี่ย เป็น Wi-Fi ที่เราใช้แบบว่าเครื่องเดียวกันกับคอมหรือเปล่า พอเราเช็คทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย กด Connect เลยปุ๊บ แล้วเราก็เปิดแอปขึ้นมา มันก็จะมีขึ้นให้ Connect อยู่นะคะ สามารถกด Connect ได้เลยปุ๊บ ข้างล่างมาแล้ว เราขยับได้แบบนี้แล้ว ทำไมเราถึงจะไม่ถ่ายรูปแล้ว อ๋อ หรือว่าแบบนี้ อุ้ย อันนี้ก็ดูน่ารักนะเนี่ย เอ้ยแบบหัวใจก็น่ารัก เอาล่ะ รู้ละ อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักอ่ะ โดยคร่าวๆแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้ เอ้า แล้วเป็นแบบนี้จะเป็น VTuber ได้ไงอ่ะ ไม่เห็นแบบเอาไป stream ได้เลย ในตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนสำคัญกันแล้วนะคะ ขั้นตอนของการเอาใส่โปรแกรมสตรีมมิ่งนั่นเอง ขั้นตอนแรกเราต้องไปที่ background ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะเจอพวก chroma key ก็จะเป็นสีพื้นหลังที่เอาไว้ให้เราตัดสีต่างๆได้แบบนี้ ซึ่งสำหรับเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องหาสีที่คิดว่าน่าจะไม่โดนที่สุดก็น่าจะสีนี้แหละ พอใส่แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันในโปรแกรมสตรีมมิ่งกันเลยดีไหมคะ はい行きましょเราก็มาถึงบนจอของโปรแกรมสตรีมมิ่งกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยกด Add Source เข้าไปนะคะ Windows Capture กดโอเคได้เลย แล้วเราสามารถกด Capture Method เนี่ยให้เป็น Windows 10 ได้ แล้วก็เอา cursor ออกด้วยนะคะ กดเลือกไปที่จอของ MASCOZ เอ้ย เห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว เอ๊ะ แล้วหน้าต่างพวกนี้ทำไงอะคะ กดไปข้างๆแบบนี้ เป็นไง จอโล่งแล้วนะคะ แล้ว อ้าว เพราะมันเป็นสีบานเย็นอย่างนี้แล้ว เราจะทำไงอะกด filter Effect Filter ตึ๊บ ปกติแล้วมันสามารถใช้ได้ทั้ง Chroma Key แล้วก็ Color Key เลยนะคะ เราก็จะสามารถเลือกสีตรงนี้ได้เลย ย่ามาเจนต้าแบบนี้แล้วก็ลองดู อุ๊ย <laughs> ลดหน่อยอุ้ยเนียนกริบเลย เอ้ย พื้นหลังสีมาเจนต้าหายไปแล้วนะคะ แล้วทางด้านข้างของเราเนี่ย ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ เอาออกยังไงเอ่ย กด alternate ค้างไว้นะคะ แล้วก็ ย่อปุ๊บ เนียนกริบ ว้าว สำหรับการยิงไลฟ์จาก OBS ขึ้นใน YouTube สามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะ สร้างไลฟ์ขึ้นมาใน YouTube ก่อนได้เลย จากนั้นก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อไลฟ์ แล้วก็ใส่ description ให้ครบถ้วนนะคะ ใส่ปกไลฟ์เข้าไป พอเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีขึ้น Stream Key ให้นะคะ ตรงนี้ สามารถ Copy Stream Key เอาไว้ได้เลย เสร็จแล้วเนี่ย ก็นำมาใส่ใน OBS ไปที่ Setting นะคะ แล้วก็ไปที่ Stream จากนั้นก็วาง Stream Key ที่เรา Copy ไว้ก่อนหน้านี้ เอาวางไว้ตรงช่อง Stream Key ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็สามารถกด Live แล้วก็สนุกกับแฟนๆ ได้เลยครับผม เอาล่ะ พอเราเข้ามาสวมร่างเสร็จแล้วเนี่ย รู้ไหมคะ ว่าเราสามารถเล่นกับคนดูได้ด้วย นี่เลย เพียงแค่ไปที่ interaction นะคะ ตรงนี้นะ มันก็จะมี link interaction ให้ copy อยู่ เพราะฉะนั้นก็กด copy ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ จากนั้นแล้วก็เอาลิงก์นี้เนี่ยนะคะ ไปใส่ไว้ในช่องคอมเมนต์ อย่าลืมที่จะกด stream ก่อนด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนก็จะสามารถให้แฟนคลับ หรือว่าตัวเราเองเนี่ยแกล้งตัวเองก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะอ๋อนี่แน่ โอ้ นี่ มาลองเล่นดูกันได้นะ และพิเศษสุดๆ กิจกรรมสมัครสมาชิกใหม่ MASCOZ สมัครตอนนี้ รับฟรีทันที คอส 500 สามารถทำกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 9 กันยายนได้เลยนะคะ วิธีเข้าร่วมก็ง่ายๆนะคะ สามารถดาวน์โหลดโปรแกรม MASCOZ และสมัครสมาชิก พร้อมกับกรอกฟอร์ม นี่ได้เลยเผื่อใครกำลังจะหาลิงก์ดาวน์โหลดนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะ โอเคปะและของรางวัลจะได้รับภายใน 2 วันทำการ ยังไงก็ อย่าลืมเขียนว่ารู้จักมาจากลูเซเน่ด้วยนะคะฝากใช้ชื่อลูเซเน่กันเยอะๆด้วยนะ อีเวนต์ดีๆแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ สมัครแล้วมาเป็น VTuber ด้วยกันเลย เป็นยังไงบ้างคะกับโปรแกรม MASCOZ ในวันนี้ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้เน่คงต้องขอตัวก่อนนะคะ またねみんな บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ